บรมพิมานประกอบไปด้วยขบวนนักกีฬาทั้งหมด 50 คน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามัคคี และความพร้อมเพรียงอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในหมู่คณะค่ะ และขบวนแฟนซีที่กำลังจะเข้าสู่สนามนะคะคทากรได้แก่นางสาวกุลิศลา โนรีนุ นางสาวพิริยกร เสลาลักษณ์นางสาว สุนันทาสำริดค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนแฟนซีนะคะกำลังเดินทางเข้าสู่สนามแล้ว สวยงามมากๆเลย
จากหินดินสู่เพชรงาม ตำนานอัญมณีไทยที่ทรงคุณค่า ยินดีต้อนรับสู่ขบวนของคณะบรมพิมานนะคะ ขบวนนี้เปรียบเสมือนนักเรียนผู้เป็นหินแร่ดิบที่พร้อมจะถูกขัดเกลาให้กลายเป็นอัญมณีที่ส่องประกายด้วยคุณค่า เบื้องหน้าของท่านคือเทพีประจำคณะบรมพิมาน ท่านคือเทพีนพรัตน์นารี ผู้เปรียบดังผู้พิทักษ์มณีนพเก้าหรือนพรัตน์ของไทย อัญมณี9ชนิดที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคลในวัฒนธรรมไทย โดยแต่ละชนิดมีความหมายพิเศษ และถือว่ามีพลังปกป้องคุ้มครองผู้สวมใหญ่ เพชรยิ่งใหญ่ไพรีไม่มีกล้ำทับทิมนำอายุยืนเพิ่มพูนผล อุดมลาภยศศักดิ์ประจักษ์ล้น มรกตกันภัยพ้นของเล็ก บุษราคำฉาบเสน่ห์ไม่เสแสร้งโกเมนแจ้งแคล้วผ่านภัยใจสุขขาไพลินย้ำความร่ำรวยช่วยนำพา มุกดาหารเสน่หาหน้าเมียมอง อันเพทายช่วยกันโทษที่โฉดเขาไพทูลเล่ากัน พ่อนภัยภัยทั้งผองดลบันดาลให้เทวามาคุ้มครอง ตบสนองคุณค่าแจ้งแห่งนพรัตน์ เบื้องหน้าของท่านคือบุตรแห่งแสงสุริยา เทวันผู้เป็นดั่งแสงประทีปที่สาส่องขัดเกลาอัญมณีให้เฉิดฉาย โรงเรียนคือดวงสุริยะเลิศอาภาส่องนำปัญญาให้พวกเขาเปล่งประกาย
จบไปแล้วนะคะสำหรับขบวนของคณะบรมพิมานนะคะ และขบวนที่กำลังเข้ามาในสนามนะคะ ขอเสียงกรี๊ดและต้อนรับให้กับคณะ อมรินทร์คุณครูหัวหน้าคณะนะคะ คุณครูหทัยพัฒน์สดแสงสุขค่ะ นักเรียนประธานคณะและผู้ทรงธงคณะนายชัยวัฒน์พิรมรสผู้ถือป้ายคณะ